สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ ประจำไตรมาสที่ 4 ปี 2567 ซึ่งก็คือไตรมาสสุดท้ายของปี 67 โดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีกุมก็จะเป็นคนที่รักอิสระมีไหวพริบดี และมีความละเอียดอ่อน เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา ชาวราศีกุมภ์ ไตรมาสที่ 4 หรือไตรมาสสุดท้าย ปีพ.ศ. 2567 ไพ่ใบแรกไพ่10เหรียญ คุณจะได้รับเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ซึ่งก็อาจจะเป็นเงินก้อนจากการขายทรัพย์สิน หรือการเป็นนายหน้า นอกจากนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์มรดก หรืออาจจะมีโชคลาภก้อนโตเข้ามาสู่ตัวคุณในช่วงไตรมาสนี้ ตำแหน่งที่ 2 ไพ่7ไม้เท้า บ่งบอกว่าคุณ จะต้องเตรียมตัวรับมือกับการงานที่มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างมาก อาจจะมีคู่แข่งทางการค้า หรืองานที่คุณอยู่ทำอยู่เป็นงานประจำก็อาจจะมีการที่ว่าขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ตำแหน่งที่ 3 ไพ่ King of Pentacles ซึ่งไพ่ตำแหน่งนี้ก็ยืนยันในตำแหน่งที่ 1 ว่าคุณจะมีเงินมีทองให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้คุณก็ยังได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในครอบครัวก็ดี ในกิจการค้าขายร่วมกันก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งเจ้านายที่คุณทำงานอยู่ ไพ่ใบที่ 4 ไพ่9ถ้วย ระยะเวลานี้คุณคงต้อง ดูแลความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเป็นอย่างดี เนื่องจากว่าคุณอาจจะมุ่งมั่นที่จะทำมาหากิน สร้างเงินสร้างทอง โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการงาน แล้วก็อาจจะ ละเลยหรือห่างเหินจากครอบครัว ซึ่งช่องว่างตรงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาการน้อยอกน้อยใจไม่เข้าใจกันขึ้นมาได้ ตำแหน่งที่ 5 ไพ่ The Hermit ในช่วงระยะที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจนัก มีความวิตกกังวล ซึ่งก็อาจจะมาจากว่างานยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ในตำแหน่งของไพ่ Hermit ซึ่งเป็นพระฤาษีถือไม้เท้าค้ำยัน แล้วก็ถือตะเกียงที่มีความส่องสว่างเนี่ย มันก็จะบ่งบอกว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลานั้นออกมาได้แล้ว ตำแหน่งที่ 6 ไพ่5ดาบ ในอนาคตไตรมาสที่ 4 เนี่ยคุณก็อาจจะเผชิญปัญหาเรื่องของ ลูกน้องบริวารที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจ หรือเพื่อนร่วมงานก็ทำงานแบบถอดใจปล่อยให้คุณสู้อยู่ตามลำพัง แต่ด้วยความสามารถของคุณ คุณก็จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้อย่างดี ตำแหน่งที่ 7 ไพ่6เหรียญ ไพ่ใบนี้เป็นการย้ำเตือนว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ซึ่งคุณก็อาจจะหาเงินทองเข้ามาได้มาก แต่คุณก็จะมีรายจ่ายในด้านต่างๆรออยู่ค่อนข้างมากเช่นกัน นอกจากนี้คุณอาจจะต้องมีรายจ่ายพิเศษออกไปกับบุตรหลานบริวาร หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงของคุณ ก็ขอให้ดูแลให้ดี ตำแหน่งที่ 8 ไพ่4ถ้วย ไพ่4ถ้วยก็บ่งบอกว่า ในไตรมาสที่ 4 คุณจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ ก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนการค้า หรือถ้าเป็นคนโสด คุณก็จะมีคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาพบปะกัน ก็ขอให้ดูให้ดีก่อนที่จะเลือกหรือสรุปตัดสินใจอะไร ตำแหน่งที่ 9 ไพ่8เหรียญ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณยังมีความสามารถที่จะแสวงหาเงินทองให้เพิ่มพูนขึ้นไปจากที่มีอยู่เดิม โดยคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน มีความฉลาดเฉลียวในเรื่องการหาเงินหาทอง ตำแหน่งที่ 10 The Temperance The Temperance ก็บ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น หรือมีการขยับขยายเปิดร้านค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น นอกจากนี้คุณอาจจะได้มีการย้ายที่อยู่ที่อาศัยใหม่ ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ภาพโดยรวมของการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงคนราศีกุมภ์ไตรมาสที่ 4 ปี 2567 นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณอาจจะต้องรับมือกับปัญหาการงานที่หนักหน่วงพอสมควร แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สร้างเงินทอง สร้างกำไรเข้ามาสู่ตัวคุณ นอกจากนี้คุณก็มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ จากมรดกก็ดีจากการลงทุน การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง แต่สิ่งที่ไพ่ได้เตือนก็คือการระมัดระวังในการที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินทองออกไป คุณอาจจะหาเงินทองเข้ามาได้มาก แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะ จับจ่ายใช้สอยออกไปในหลายๆช่องทาง การทำนายดวงชะตาด้วยการเปิดไพ่ยิปซีนี้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ได้แสดงออกมา ก็ขอให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ และในสิ่งที่ไพ่ได้เตือนออกมาให้เราเห็นให้ระมัดระวัง ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการที่จะวางแผนรับมือกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา นอกจากนี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี และให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้บุญกุศลได้หนุนนำให้โชคชะตาของท่านดำเนินไปในทิศทางที่ดี มีโชคมีลาภ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงระยะเวลาอื่น การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ